สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็มายืนอยู่ทางเข้า วัดประยุรวงศาวาส เขามีการจัดงานสมโภชนะครับ ครบรอบ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ปี ถนนตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายก็ไป แถวแถวสะพานพุทธนะ ด้านขวาก็ไปออกถนนอรุณอมรินทร์ ตรงนี้นะครับ ไปริมน้ำเจ้าพระยาได้ คลิปนี้จะพามาเที่ยวงานสมโภชวัดประยุรวงศาวาส ครบ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ปีนะครับ บางท่านก็เรียกว่าวัดประยูรนะ ก็เป็นเสน่ห์วันวานนะครับ เที่ยวงานสมโภชวัดประยุรวงศาวาส หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ปี ก็อิ่มบุญพร้อมสนุกกับกิจกรรมการออกร้านแบบจัดเต็ม เป็นเทศกาลงานวัดนะครับ ย่านกะดีจีนคลองสาน งานก็จะเริ่มระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกา วัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร ก็ตั้งอยู่นะครับ ถนนประชาธิปก แขวงวัดกัลยา เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร ด้านข้างสะพานพุทธเลยนะครับ ฝั่งธนบุรี ทั้งนี้นะครับ ทางวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารก็ได้ปรับพื้นที่วัดให้กลายเป็นการผสมผสาน มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมของชุมชนรอบวัด หรือชุมชนกะดีจีน มีการออกร้านจำหน่ายสินค้าซึ่งเป็นของดีของดังในพื้นที่ รวมถึงกิจกรรมและการแสดงต่างๆ ที่เป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทย ชิมอาหารท้องถิ่น ชมศิลปินร่วมสมัย เที่ยวงานปลอดภัยใส่ใจรักโลก ร้านอาหารอร่อยนะครับ ของเด็ดของดี ร้านค้าชุมชนกว่าร้อยร้านค้า และร่วมชมการแสดงทางวัฒนธรรมพร้อมเสริมความเป็นสิริมงคลตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มาเดินดูนะครับ การออกร้านของชุมชนย่านกะดีจีนนะ ถ้าที่ผมดูนะมีหลากหลายมากเลย มีทั้งอาหารจีน อาหารไทย และก็มุสลิม บ่งบอกถึงชุมชนที่อยู่รวมกันในย่านนี้นะครับ ว่ามีหลากหลายชนชาติมากเลย อาหารต่างๆที่มาจำหน่ายนะครับ จากคนในชุมชนนะ เท่าที่ดูนะครับ เป็นของโบราณมากๆเลย แล้วก็มีเยอะด้วย
เมื่อกี้ได้ติดต่อขอชานะคะซึ่งท่านก็ทุ่มเทเต็มที่
อันนี้ มันฝรั่งเขย่า อันนี้ก็เป็นกล้วยแขกนะครับมี มันทอดเลยนะ ก็เริ่มตั้งแต่สามสิบบาทสี่สิบบาท เจดีย์สีขาวนะครับโอ้โหมี หลายองค์เลยนะ ร้านค้าก็จะจัดอยู่รอบๆ พระอุโบสถเลยนะครับ คืออยู่ในวัดเลยนะ นี่ก็เป็นข้าวเกรียบว่าวนี่นะครับ กว่าจะได้แต่ละอันนะ ก็ใหญ่มากๆเลยนะครับ เป็นอันนี้จัดเป็นขนมโบราณเลยนะข้าวเกรียบว่าว
ประเทศ ท่านดะโต๊ะ ดอกเตอร์พัฒนา หลาภูเพชร ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านอิทธิพลบุญปลื้ม ท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ท่านพิธา สิริวัฒนกิจบวร ท่านสุรพล เสวตร
มีทองม้วนด้วยอันนี้เป็นโดริยากินะครับ ชิ้นละสิบห้าบาท
ท้องถิ่นย่านกะดีจีนคลองสาน บริษัทไทยวัสดุจำกัดมหาชน ท่านผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม ท่านผู้บริหารผู้ว่าการ
ขนมเบื้อง ท่านใดอยู่ย่านนี้นะครับเมื่อทราบข่าวแล้วนะครับลองแวะเข้าไปเลยนะ
เกียรติ
งานก็จะมีสามวันนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่สิบสาม สิบสี่แล้วก็สิบห้านะครับ ตอนนี้ก็ยังมีงานจัดอยู่นะไปช่วงเย็นๆนะครับอากาศสบายๆวัดก็อยู่ริมน้ำ ใกล้ๆกับสะพานพุทธนะครับฝั่งธนบุรีนะฝั่งที่อยู่ด้านวงเวียนใหญ่ นี่ก็เป็นลูกชุบนะครับสีสันสวยงาม
บริษัท
นี่ข้าวแช่รามันนะครับ
ยั่งยืน
จากปทุมธานี
ท่องเที่ยวสู่ชุมชน
รามันนี่ก็คือมอญเลย
กะดีจีนคลองสาน
นะครับ มอญชาวรามัน
ในหมู่ชุมชนย่านกะดีจีนค่ะ
ตรงนี้เขาจะมีการประกวดเรียกว่าแข่งขันนะการทำอาหาร
ที่มีความหมายรวมถึงชุมชน มูลนิธิสิริวัฒนภักดี และองค์กรต่างๆ วัดนะคะที่ไม่ได้หมายเพียงถึงวัดตนเองด้วยค่ะ และก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงพิธีการนะคะแค่ขอเรียนเชิญทุกท่านพบกับโอมิโชว์ชื่อชุดกรุงเทพ
อันนี้ก็ปุกหมูกระดาษนะครับมีราคาบอกนะมีขนาด ไม่เท่ากันนะครับราคาก็ไม่เท่ากันมีตัวเล็กตัวใหญ่เจ็ดสิบบาทบ้างหนึ่งร้อยห้าสิบบาทบ้าง
ศิลมิตร จากศิลปินทั่วไทยค่ะและขอเชิญรับชมและรับฟังค่ะ
อันนี้ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ราคาจะสูงขึ้นหน่อยนะตัวนี้ก็รู้สึกจะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นี่ก็โอ้ยชิ้นใหญ่นะครับอันนี้เป็นเกี๊ยวซ่า ขนมเบื้องขนมบ้าบิน ขนมบ้าบินนี่ช่วงนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับมีทุกงาน ก็เป็นขนมโบราณชนิดหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยม ขนมต่างๆนะครับพอการเวลาผ่านไปนะ ก็เริ่มมีการปรับปรุงนะครับปรับแต่ง เริ่มใส่บางอย่างเข้าไปนะทำให้เกิดรสชาติใหม่ๆขึ้นมา มะม่วงน้ำปลาหวานนะครับแล้วก็มี น้ำปลาหวานจำหน่ายด้วยนะเป็นกระปุกกระปุก ข้าวเกรียบข้าวโพด จัดร้านออกสไตล์แบบสตรีทฟู้ดนะครับเราก็เดินชมไปเรื่อยๆนะ ส่วนมากก็ของกินจะเยอะนะครับของกินจะเยอะนะของใช้ก็จะเป็นเสื้อผ้าก็มีบ้างนะครับแต่ว่าไม่มากเท่าไหร่ ส่วนของกินนี่จะเยอะมากเลย โรตีสายไหม นะครับมีทุกอย่างเลยนะก๋วยจั๊บก็มี ขนมหวานนะถ้าโบราณเนี่ยจะต้องโหลแบบนี้นะโหลแบบเนี้ยนะครับแบบนี้เลย ก๋วยเตี๋ยวแกงนะหรือว่าก๋วยเตี๋ยวแขกนะครับโอ้นี่มาแบบมุสลิมนะครับ ทางออกตรงนี้นะครับก็เป็นทางออกที่ ด้านอยู่ด้านถนนประชาธิปก ตรงนี้ก็เป็นการแสดงนะครับ มีการแสดงต่างๆนะ มีดนตรีนะครับ มีการละเล่น แล้วก็มีการรำ ผู้คนให้ความสนใจนะ ผมว่ากลางคืนนี่เยอะมากเลยนะ ผมไปนี่เป็นช่วงเวลาประมาณ ห้าโมงนะครับ หรือว่า สิบเจ็ดนาฬิกา ก็สังเกตดูก็ยังมีคนเยอะนะ ถ้าเกิดค่ำกว่านี้นะครับ คนที่ไปทำงานนะครับ เลิกงานออกมากันครบๆเนี่ย น่าจะเยอะกว่านี้ เพราะผมรู้สึกว่าตอนนี้ก็เริ่มทยอยเข้ามาในงานสมโภช หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ปีของวัดประยุรวงศาวาสเรื่อยๆ
ซึ่งทางวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร เปรียบเสมือนศูนย์รวมพหุวัฒนธรรมของชาวไทย
ขนมโป้งเหน่งสิบห้าบาท
ย่านกะดีจีน ฝั่งธนบุรีที่ขึ้นชื่อว่าเป็นชุมชนสามศาสนาสี่ความเชื่อ ได้แก่พุทธเถรวาท พุทธมหายาน คริสต์และอิสลาม ซึ่งอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสามัคคีตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี จึงถือเป็นย่านประวัติศาสตร์เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองสมโภชวัดในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ปี อีกทั้งเพื่อเป็นชุมชนย่านกะดีจีนคลองสาน ที่ได้ร่วมกันจัดงานสมโภชพระอาราม หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ปี วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารขึ้น จึงเป็นการ
ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับมีชาวต่างชาติเข้ามานะ
ความร่วมมือ
เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นจุดท่องเที่ยวจุดหนึ่งนะครับ
และพัฒนาชุมชนให้เกิดความเข้มแข็ง
นักท่องเที่ยวก็จะมาเดินอยู่ ริมน้ำเจ้าพระยานะครับ มาวัดอรุณ
กราบนมัสการ
ปากคลองตลาดนะครับ เขาก็จะมาเดินที่
พระพรหมบัณฑิต
วัด ประยุรวงศ์ด้วย
นายกสมาคมเจ้าวาดวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร ท่านมนซิญอร์วิษณุ ยะอนันต์ท่านดาโตดรพัฒนาเล็กท่านผู้นำศาสนานะครับท่านดรยุพาสิริวัฒนกิจบวร
อันนี้ก็เป็นกะลอจีนะครับ
ที่
ก็จะเห็นว่ามีอาหารหลากหลายนะครับ หลายเชื้อชาติมากๆเลยนะ
ท่านสุพลเสวตรณี ท่านประธานโครงการพัฒนาชุมชนท่องเที่ยวย่านกะดีจีนคลองสานผู้แทนจากมูลนิธิสิริวัฒนภักดี ท่าน ผู้แทนจากคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการครับท่านผู้มีเกียรติจากชุมชนย่านกะดีจีนคลองสานเครือข่ายทางวัฒนธรรมสภาวัฒนธรรมทุกเขต พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านนะครับ ในโอกาส
อันนี้ก็เป็นกะหรี่พับ
วันนี้นะครับถือว่าเป็นวันที่เป็นมงคลฤกษ์และเป็นวันที่มีมงคลอย่างยิ่ง ครับเนื่องในโอกาสการสมโภชครบ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ปี
ของ
ประยุรวงศาวาสวรวิหาร
ทานนะครับแบบโบราณนี่เยอะนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นพระอารามหลวงที่เป็นศูนย์กลาง
อย่างเงี้ยอันนี้เก่ามากนะ น้ำตาลปั้นนะครับ
ของพุทธศาสนิกชนและเป็นศูนย์กลางของชุมชนย่านธนบุรีคลองสานและก็ยังถือว่าเป็น
น้ำตาลปั้นโบราณสายไหม
ศูนย์กลางที่สำคัญในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและในเรื่องของวิถีชีวิตที่มีการ
นี่นะครับอันนี้ก็โอ้โหอันนี้ก็เก่ามากนะครับ
มีตัวแทนของ วัฒนธรรมในสังคมนะครับทั้ง
สำหรับเมี่ยงคำเนี่ยผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ากำเนิดมากี่ร้อยปี
ศาสนาสามศาสนาสี่ความเชื่อรวมถึงในเรื่องที่ ประเทศไทยของเรานะครับเราได้มีเรื่องของการดำรงชีวิตหรือวิถีต่างๆนั้นผูกพันกับศาสนสถานไม่ว่าจะเป็นมัสยิดโบสถ์วิหารหรือวัดวาอารามนะครับรวมถึงเทวสถานต่างๆซึ่งเราร่วมกันได้อนุวงศาวาสวรวิหาร ได้ มีการจัดตั้งขึ้นนะครับ ปัจจุบัน
บริเวณโบสถ์นะครับผมก็เห็นมีนักศึกษานะเขามาวาดภาพเหมือนนะ อยู่กัน เป็นกลุ่มนะครับดูแล้วเป็นนักศึกษาระดับ มัธยม รอบๆโบสถ์นะครับก็ยังมีร้านค้า จำหน่ายนะครับรอบๆ ขนมจีบหมู ผมว่าผมเดินอยู่เนี่ยนะ หลายท่านที่รับชมช่อง วี พี มีเรื่องเล่านะครับ น่าจะมีสนใจหลายอย่างเลยนะขนมที่เขาจำหน่ายเนี่ย อันนี้เป็นมันเกลียว นอกจากจะมีร้านค้า อาหาร เครื่องดื่มนะครับก็ยังมีปลาเป้าปลากระป๋อง ปืนจุกน้ำปลา ปืนรุ่นแรกๆเลยเนี่ยก็เป็นปืนจุกน้ำปลาเนี่ยแหละนะครับระยะหลังก็มาเป็นปืนลมปืนอะไรกันนะที่มีตามงานต่างๆนะครับแต่ว่ายุคแรกเลยจะเป็นจุกน้ำปลา ใกล้ๆกันนะครับก็มีการฉายหนังนะ สำหรับหนังนะครับแบบหนังกลางแปลงแบบนี้นะก็จะฉายตั้งแต่ช่วง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับจนไปถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีก็ไม่ดึกมากนะเนื่องจากว่าตรงนี้เป็นบริเวณเขตวัดนะครับหลวงพี่ก็จะจำวัดอยู่นะ เสียงจะไปรบกวน ฉายไม่ดึกนะครับฉายไม่ดึกก็มีทั้งหมดสามวันเลย สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับสำหรับ หนังที่มาฉายอยู่ในวัด อันนี้ก็เป็นข้าวต้มมัด ก็มากมายนะครับหลากหลายนะ สินค้าอาหารจำหน่ายจากคนในชุมชนนะ หลายชนชาติผสมผสานกัน ก็เป็นวัดหนึ่งนะครับที่อยู่ในย่านกะดีจีน ฉลองครบรอบหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าปีวัดประยุรวงศาวาสนะครับหรือบางท่านก็เรียกวัดประยูร งานยังมีอยู่นะครับยังเหลืออยู่นะ จัดตั้งแต่วันที่สิบสามนะครับสิบสี่ สิบห้าวันนี้ก็ยังมีงานอยู่พรุ่งนี้ก็ยังไปได้ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามาไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ